กว่าหนึ่งทศวรรษของการบันทึกสถิติ quarter mile ระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร ที่มันและมีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย จากรถเพียง ห้าสิบ คันในปี สองพันสอง สู่บทพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ด้วยจำนวนรถกว่า สองร้อย คันในปีที่ผ่านมา ในเดือนธันวาคมนี้ ปรากฏการณ์แห่งความเร็วที่สุดในสยามประเทศกำลังจะกลับมาอีกครั้ง เตรียมพบกับการประจันหน้าของทุกสำนักความเร็วที่ขึ้นชื่อที่สุดของประเทศไทย กับการทำทุกวิถีทางเพื่อความเป็นสุดยอดของประเทศไทย และความตื่นเต้นเร้าใจของเครื่องยนต์ระดับพันแรงม้า ที่จะกระตุ้นอะดรีนาลีนของคุณโดยไม่รู้ตัว
ครับสวัสดีครับ สยามนะครับ หรือ Siam Prototype นะครับ จากผลงานปีที่แล้วนะครับ ใน Souped Up ก็คือได้อันดับสองนะครับ ด้วยเวลาประมาณ เจ็ดจุดสอง นะครับ ในรถหน้ายาวเดิมจะเป็นคันนี้นะครับ คันคันเล็กนะครับ
ดีมากตรงเป๊ะเลย dragster ครับ วิ่งได้ตรงเป๊ะสยามบุญช่วย
นิ่งนะฮะนิ่งเลย
เจ็ดศูนย์มาเบิกเลิกเบิกชัยเจ็ดสองสี่สี่เลยครับ
โอ้โห
ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ปีนี้ก็เป็นการปรับปรุงจากปีที่แล้วนะครับ ก็เรื่องของคันเล็กมีการอัพอัปเดตใหม่ในเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องยนต์ แล้วก็ รื้อระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ปรับเฟรมใหม่ทั้งหมด ส่วนในคันใหญ่ก็เป็นการอัปเกรด แล้วก็ไล่ระบบให้ให้ลงพื้นได้มากขึ้นนะครับ ปีนี้ จากข่าวๆที่ว่ามีมี dragster เพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับ ก็ปีนี้เราก็คาดหวังว่าจะวิ่งให้ได้ ระดับ เจ็ดต้นๆนะครับ หรือหกปลายๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้อยู่ในในสิบอันดับของ Souped Up นะครับ ใน overall ครับ คันใหญ่จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ ส่วนคันเล็กนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี หก ครับ ลดขนาดเครื่องยนต์ลงมานะครับ แล้วก็ลดขนาด ซี ซี ทุกอย่างลดลงมาหมด เปลี่ยนจากระบบ mechanic นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองติดตามชมอีกทีนะครับ ในเรื่องของคันเล็กที่จะเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเป็นคันใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ คันใหญ่เนี่ยคาดหวังอยู่ที่หกปลายนะครับ ส่วนคันเล็กเนี่ย ก็คาดหวังอยู่ที่เจ็ดต้นนะครับ เพราะว่าเป็นเพิ่งลงพื้นครั้งแรกอาจจะยังไม่สมบูรณ์มากครับ ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามทั้งสองคันเลยนะครับ ในงาน อี ซี ยู Shop Souped Up Thailand สองพันสิบหก นะครับ เจอกันแน่นอนครับ ทั้งสองคันเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตี้อัตคุณโคจรวิสาร GT Garage ครับผม หลักๆเลยก็จะเป็น Honda นะครับ รุ่นแรกเลยก็คือจะเป็น Pro โฟร์ Turbo ซึ่งปีนี้มีแยกรุ่นให้ขับหน้าด้วย ก็จะมีคันแรกก็จะเป็น เอช วาย บี อีเลฟเว่น Shop คันสีขาวเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็น เค ยี่สิบ Turbo แรงม้าก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย แรงม้า พิกัดคันนี้ก็ตอนตอนนี้เร็วที่สุดในเมืองไทยอยู่ณเวลานี้ก็อยู่ประมาณ เก้าจุดสาม วินาที อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคันดำทางด้านนู้นจะเป็นเครื่อง บี สิบแปด Turbo ซึ่งคันนี้วิ่งอยู่มาหลายปีแล้ว พิกัดของรถคันนี้เร็วสุดจะอยู่ประมาณ เก้าจุดห้า วินาที หลักๆในรุ่น Pro โฟร์ ขับหน้า Turbo ก็จะมี สอง คันนี้นะครับ แล้วก็ Pro โฟร์ เอ็น เอ จะมีอีก สอง คัน คันหนึ่งจะเป็นรถเฟรมของผมเอง ซึ่งทำขึ้นมาใหม่ นะฮะ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็นจาก Monza Shop เป็น อี เค ไนน์ รถเฟรมเช่นกัน คันของผมเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆ แรงม้าก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย นิดๆ วิ่งอยู่เนี่ยล่าสุดวิ่งอยู่ประมาณ เก้าจุดเก้า ถ้าถามว่าคาดหวังแค่ไหนก็คืออย่างรถคันนี้เราก็ มองถึงอันดับหัวแถวอยู่แล้ว จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าค่อนข้างคาดหวังว่า จะเร็วที่สุดในปีนี้ถ้าไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ส่วนคันดำเนี่ยเจ้าของมาขับเองก็ก็หวังว่าจะ สามารถผ่านไปในรอบ final ที่บุรีรัมย์ได้แล้วก็ทำอันดับสามารถติดอันดับต้นๆได้ ส่วน Pro เอ็น เอ สองคันเนี่ยอยากได้สถิติใหม่ อยากได้สถิติใหม่ที่มันเร็วกว่า เก้าจุดเก้า อาจจะเป็นประมาณสัก เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปด ก็ถือว่า พอใจแล้วครับสำหรับงาน Souped Up ก็อย่างหนึ่งเลยก็เป็นความมีความอมตะในตัวของงาน Souped Up เองอยู่แล้วแล้วก็เรื่องกติกาความปลอดภัยทุกอย่างค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่าเป็นงานที่ทุกคน เตรียมรถพร้อมไว้เพื่อจะวิ่งงานนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วบางคันอาจจะวิ่งแค่งานเดียวในหนึ่งในหนึ่งปี อยู่แล้วสำหรับงาน Souped Up ครับ ก็สำหรับแฟนๆคนที่รัก Honda นะครับ ในงาน ECU Shop Souped Up Thailand Record สองพันสิบหก ก็ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับเต็มที่ครับผม